สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวันนี้ก็จะมาสอนโหลด add on pickaxe block กันนะ ซึ่งเราจะโหลดผ่านเว็บ MCPEDL ไม่ได้นะ วิธีการโหลด add on นี้จะยากลำบากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว โดยปกติแล้วเราจะใช้เว็บ MCPEDL ในการลง add-on ใน Minecraft มือถือนะ ซึ่งถ้าเราจะโหลด add-on pickaxe block ในนี้นะมันโหลดไม่ได้ ผมเคยลองมาแล้ว งั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือ เราจะต้องไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่า linkvertise เพราะว่าเว็บนี้มันก็สามารถใช้โหลด add-on ได้เหมือนกัน แล้วก็ด้านบนนี้เป็นคำว่า pickaxe block แต่มันจะง่ายกว่า ถ้ากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ เราต้องเลือก add-on นี้ มันจะมีเขียนว่า Behavioral Pack add-on แล้วก็กด get pickaxe block Behavioral Pack add-on เรากดให้กดอันสีส้ม กดอันสีส้มแล้วก็คำว่า learn more แล้วก็ให้เรากดปัดมา แล้วก็ปัดอีกรอบ แล้วก็กดเข้า add-on นั้นใหม่ใช่ แล้วก็กดคำว่า get อืม อันนี้มัน resource pack กดคำว่า learn more แล้วก็กลับมาหน้าเดิม โอเค แล้วให้เรารอเวลาด้านบนนะ <coughs> หรือถ้าหากใครมีตังก็จะสมัคร วี ไอ พี ก็ได้แต่ผมขอจะไม่สมัครนะ ถ้าแอดออนนี้จะทำงานเราจะต้องโหลดทั้งสองไฟล์ ผมโหลดไฟล์นี้แล้ว โอเค ต่อไปก็ต้องโหลด Behavioral Pack ด้วยถึงจะทำงาน ถ้าไม่โหลด Behavioral Pack มันจะไม่ทำงาน <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้เรากดเปลี่ยนชื่อสองอันได้ไหม <coughs> ไม่ได้ว่ะ ต้องกดเปลี่ยนชื่อทีละอัน ให้ลบคำว่า zip ออก แล้วก็กดที่ไฟล์ได้เลย โอเค แต่ของผมมันของผมลงเข้าไปแล้วนะ ซึ่ง มันจะไม่ให้แล้วนะ ถ้าหากเราเราลงเข้าไปแล้วนะ ซึ่ง pickaxe block นะ ผมจะบอกวิธีนะ วิธีที่เราจะดูก็คือ นี่ให้เราลง Resource Pack และอีกอย่างก็ให้ลง Behavioral Pack นะ วิธีลงก็แค่กดกดที่ชื่อแพ็กที่เราจะลง แล้วก็กด Active ลงไปนะ อันนี้มัน add-on อื่น ผมจะให้ดูนะว่ามันจะทำอะไรได้ มันคือ add-on ทำลายบล็อกอัตโนมัติจริงๆ โอเคครับ ตอนนี้ถึงที่โลกแล้วนะ ซึ่งผมขอไปดูที่ที่มันใช้ pickaxe block ก่อนนะ ก็คือฟาร์มหินอันนี้ ใช้ pickaxe block นะ มันจะทำลายบล็อกอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเราจะใช้งาน pickaxe block นะ เราจะต้องให้ redstone อยู่ด้านบนนะ ซึ่งเราจะใช้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าส่งใส่มันโดยตรงไม่ได้ มันทำลายบล็อกได้เร็วมาก ซึ่งวิธี craft ก็ไม่ยากหรอก เราก็แค่ใช้ pickaxe เพชรหนึ่งอัน แล้วก็ dispenser แล้วก็หินบอซอลแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ไง pickaxe block โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ คุณผู้ชมอยากจะให้ผมเล่นโลกแบบไหนนะก็สามารถส่งลิงก์โหลดโลกมาได้นะ หรืออยากให้ผมเอาชีวิตรอดในที่ไหนนะก็คอมเมนต์มาได้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ไปก่อนละบาย